สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำนายดวงชาวราศีพฤษภประจำปี 2567 นี้นะคะ เป็นภาพรวมนะคะ โดยรวมไม่เจาะจงคนใดคนหนึ่งสำหรับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะ ขออนุญาตนะคะ ขอดูไพ่3ใบก่อน ชาวราศีพฤษภนะคะ ขอดูไพ่พื้นฐาน3ใบก่อนนะคะ เรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ3ถ้วยมา ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ไพ่6เหรียญมา โอเคค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะสำหรับคนที่มีความคิดมีแผนที่จะแต่งงาน มีแผนที่จะมีตั้งท้องมีบุตรนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังสมปรารถนา มีเกณฑ์พบคู่ครองต้องใจ ถ้าคนโสดนะคะ คนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์มีบุตรเอาไว้นะคะ ตามที่เราต้องการอย่างที่เรามุ่งหวังนะคะ ถ้าเราไม่อยากมีบุตรเราก็อาจจะได้ของขวัญของรางวัลที่ถูกใจจากคนรักคู่ครองจากสามีได้นะคะเอาไพ่ต่อมาขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยบุญกุศลที่คุณทำเอาไว้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก็คือจะได้รับสิ่งนั้นก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ ชาวราศีพฤษภก็คือช่วงของปีหน้านะคะ ก็คือต้องเป็นคนดีนะคะ เป็นคนดีแล้วจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ขึ้นมา6เหรียญมันทายได้หลายอย่าง อาจจะหมายถึงเรามีเงินมากมาย เหลือเฟือจนสามารถที่จะให้ทานหรือช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ แต่ถ้าในภาวะในเรื่องการเงินที่เรารู้ตัวอยู่ว่าการเงินเราไม่ค่อยพอใช้นะคะ อาจจะแก้เคล็ดด้วยการทำบุญทำทานบ้างนะคะ เงินจะได้เหลือเก็บจะได้มีเงินเข้ามา หรืออีกในนึงหมายถึง อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไปนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าซื้อมากเกินไปนะคะ ฉะนั้นพื้นฐานทั่วไปของชาวราศีพฤษภนะคะ คุณจะสมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ตั้งหวังไว้ มีเกณฑ์แต่งงาน มีเกณฑ์มีบุตร ถ้าเราต้องการนะคะ ถ้าไม่ต้องการก็คือดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึง เราอาจจะได้สิ่งที่เราขอพรนะคะ ขอภาวนาแล้วเราจะได้อาจจะได้เจอคนรักจากการภาวนา จากการที่เราไปมูหรือจะได้บุตรจากการอธิษฐานจิตได้ทั้งนั้นนะคะ ขอดูสุขภาพร่างกายค่ะ ขอดูสุขภาพร่างกายเป็นยังไง สุขภาพดีค่ะ ขอดูอุบัติเหตุสิ่งที่ต้องระวังนะคะ สิ่งที่ต้องระวังไม่มีนะคะ ไม่มีแต่ไม่ใช่ให้ประมาทนะคะ ขอดูลาภลอยหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงราศีพฤษภลาภลอยดีงามค่ะ ขึ้น The Sun นะคะ เสี่ยงลอตเตอรี่ไว้บ้างนะคะ The Sun นะคะ หมายถึงลาภจากการเสี่ยงดวง จากการได้เงินง่ายๆ หรืออีกในหนึ่งหมายถึง ถ้าคุณปรารถนาในเรื่องมีบุตรนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีลูกแล้วอาจจะเป็นไปได้ที่จะเป็นลูกชายนะคะ โอเคค่ะ งั้นขอดูต่อค่ะ ขอดูไพ่ตกค้างลืมถามลืมบอกไพ่ครูบาอาจารย์อยากแนะนำอะไรจนกว่าจะสรุปนะคะ ขอดูเรื่อยๆ ชะตาชีวิตคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ถ้าคุณแย่อยู่จะดีขึ้น มากแบบหน้ามือเป็นหลังมือ หรือคุณมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตนะคะ มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ ชะตาชีวิตของคุณนะคะ โอเคดูต่อไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ไพ่นี้สวยงาม คล้ายๆกับชาวราศีเมษเลยนะคะ ไพ่หกคทามันเป็นไพ่รวมที่ดีทุกๆอย่างนะคะ แม่หมอจะให้สรุปเป็นไพ่หกคทานะคะ สิ่งที่คุณตั้งหวังไว้สมหวังสมปรารถนานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับบุญกุศลของคุณนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ ท่านไหนที่ประกอบด้วยดีด้วยบุญด้วยกุศล หรือการกระทำดีอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จประสบเป้าหมายที่คุณตั้งหวังไว้คำว่าทำดีหมายถึงความขยันหมั่นเพียรด้วยนะคะ ไม่ใช่ทำดีแล้วนอนอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลยขี้เกียจคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ โอเคค่ะ เรื่องราวดีๆ ปี 2567 ของราศีพฤษภนะคะ เด่นเรื่องงานเรื่องของความรักนะคะ ขึ้นมาดีโชคลาภคุณก็มีนะคะ แต่ว่าแม่หมอขอบอกว่าเวลาถ้าคุณมีโชคลาภให้คุณทำทานนะคะ คือให้กับขอทานหรือคนยากไร้นะคะทำบุญก็คือทำบุญต่างหากก็คือทำบุญกับวัดกับพ่อกับแม่กับผู้มีพระคุณอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ถ้าเรื่องราวของความรักแม่หมอจะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเพราะว่าเรื่องราวของความรักมันละเอียดอ่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในปี 2567 ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ มีความขยันหมั่นเพียรและมุ่งมั่นตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะสมหวังสมปรารถนาแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ